สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบุญนภา Tarot นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปแรนดอมดูดวงความรักของชาวลัคนาราศีกุมนะคะ สำหรับคลิปนี้ไม่มีหัวข้อนะคะ บุญนภาจะเปิดไพ่อ่านตามหน้าไพ่ว่าไพ่อยากบอกอะไรในเรื่องความรักให้กับชาวลัคนาราศีกุมบ้างนะคะ คลิปนี้ดูได้ทั้งลัคนาแล้วก็ราศีนะคะ บุญนภาอ่านแบบโหราศาสตร์ไทยวันที่อยู่ใต้คลิปนะคะ การดูดวงนี้เป็นการดูดวงแบบรวม ไม่ได้เจาะจงเฉพาะบุคคลใดบุคคลหนึ่ง คำทำนายอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้าง หรือคำทำนายอาจจะสลับกันได้ระหว่างตัวตนของคุณและเขานะคะ บุญนภาอยากจะให้เพื่อนๆรับฟังเอาแต่พลังงานดีๆ พลังงานบวกๆกลับไปนะคะ ถ้ารับฟังแล้วไม่ดีต่อใจไม่สบายใจก็ทิ้งไปนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจในการกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งคอมเมนต์ที่มีปฏิสัมพันธ์กับทางช่องนะคะ เรามาดูพลังงานของคุณกันก่อนนะคะว่า ช่วงวันที่ สิบหกถึงสามสิบเอ็ด พฤษภาคมนี้พลังงานของชาวลัคนาราศีกุมจะเป็นเช่นไรนะคะ ราชาถือเหรียญ โอ้มีเงินนะคะเพื่อนๆชาวลัคนาราศีกุมบางท่านบางคนคุณมีเงินนะคะ มีเงินมีมรดกทรัพย์สินเงินทองมรดกทรัพย์สินเงินทองก็คือมีที่ดินมีบ้านมีรถอะไรประมาณนี้นะคะมีเงินนะคะรวยนะคะบางท่านบางคนนะรวยนะคะนี่ มีมรดกทรัพย์สินเงินทองนะคะหรือชาวลัคนาราศีกุมบางท่านบางคนถ้าคุณยังไม่มีอะไรเลยนะคะยังไม่มีเงินไม่มีอะไรเลยอะไรประมาณนี้นะคะ ในอนาคตวันข้างหน้าคุณจะมีนะคะถ้าคุณไม่มีบ้านคุณจะมีบ้านถ้าคุณไม่มีรถคุณจะมีรถนะคะ คุณจะมีมรดกทรัพย์สินเงินทองคุณจะมีเงินใช้แบบสบายๆไม่ขัดสนอะไรประมาณนี้นะคะ สิบไม้เท้านะคะชาวลัคนาราศีกุมภ์บางคนนะคะคุณอาจจะมีภาระหน้าที่ต้องรับผิดชอบอะไรหลายๆสิ่งหลายๆอย่าง อย่างหนักหน่วงเหมือนกันนะคะทุกคนนี้สิบ ไม้เท้านะคะ สิบไม้เท้านะคะหนักหน่วงนะคะนี่แต่คุณสามารถฟันฝ่าไปได้นะคะเพื่อนเพราะว่าสิบไม้เท้าคุณเป็นคนเก่ง คุณเป็นคนขยันขวนขวายกระตือรือร้นในเรื่องของการทำงานนะคะคุณสามารถฟันฝ่าไปได้นะคะ ราชาถือถ้วยคุณเป็นคนที่ใจดีมีเมตตานะคะ เป็นคนที่ถ้าเป็นผู้ชายก็เป็นพ่อบ้านพ่อศรีเรือนถ้าเป็นผู้หญิงก็เป็นแม่บ้านแม่ศรีเรือนรักครอบครัวดูแลครอบครัวนะคะ ทำอาหารทำกับข้าวอร่อยนะคะนี่คนนะนี่ถือถ้วยเอาไว้นะคะ พ่อบ้านพ่อศรีเรือนแม่บ้านแม่ศรีเรือนคนใจดีมีเมตตา นะคะเป็นกัลยาณมิตรให้กับทุกคนนะคะ Hierophant นะคะไพ่แห่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะคุณเป็นคนที่ใจดีใจบุญชอบทำบุญนะคะนี่ คุณมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองนะคะไม่ว่าคุณจะไปที่ไหนที่ไหนนั่งรถนั่งเรือขึ้นเหนือล่องใต้ไปที่ไหนที่ไหนคุณจะปลอดภัยนะคะคุณมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองไม่ว่าคุณจะเจออุปสรรคและปัญหาอะไรก็ตามที่เข้ามาในชีวิตของคุณคุณจะสามารถฟันฝ่าไปได้นะคะคุณมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยชี้ทางนำทางส่องแสงสว่างให้กับคุณนะคะ ให้คุณมองเห็นปัญหาและอุปสรรคตรงนั้นและสามารถแก้ไขได้นะคะ หกดาบ ชาวลัคนาราศีกุมภ์มาท่านบางคนถ้าคุณพบเจออุปสรรคและปัญหานะคะคุณจะสามารถฟันฝ่าไปได้ชีวิตของคุณกำลังจะมีการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้นนะคะ ชีวิตของคุณจะมีการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้นแล้วนะคะเพื่อนๆชาวลัคนาราศีกุมภ์มาท่านบางคนถ้าคุณพบเจออุปสรรคและปัญหานะ ทีนี้เรามาดูความรักของคุณกันนะคะ เรามาดูความรักของคุณกันนะคะคุณภาจะใช้ไพ่สำรับนี้นะคะดูดวงความรักให้กับชาวลัคนาราศีกุมนะคะว่าไพ่อยากบอกอะไรในเรื่องความรักให้กับชาวลัคนาราศีกุมบ้างนะคะ โอ้ราชาถือเหรียญแล้วก็ราชาถือเหรียญมีเงินนะคะเพื่อนชาวลัคนาราศีกุมภ์ท่านคนนะมีเงินรวยนะคะเพื่อนนี่ ราชาถือเหรียญ เหรียญใหญ่เลยนะคะ เดอะฟูความสบายอกสบายใจนะคะเพื่อนชาวลัคนาราศีกุมภ์ท่านคนนะ คุณมีความสบายอกสบายใจนะคะถ้าคุณพบเจออุปสรรคและปัญหาอะไรก็ตามเข้ามาในชีวิตของคุณชีวิตของคุณจะมีการเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นคุณจะมีความสบายอกสบายใจอิสระเสรีมากขึ้นนะคะ โอ้สิบถ้วยนี่คุณมีความสุขนะคะเพื่อนนี่ คุณจะมีความสุขความสบายอกสบายใจนะคะ คุณจะได้พบเจอเนี่ย คุณจะได้พบเจอความรักที่ดีด้วยนะคะเพื่อนๆสิบถ้วยคือความสุขความอารมณ์สมบูรณ์ที่ มีความรักที่ อยู่ด้วยกันแล้วมีแต่ความสุขความอารมณ์สมบูรณ์นะคะ สองดาบชาวลัคนาราศีกุมภ์บางคนนะคะอาจจะพบเจอคนรักจากการสื่อสารโลกออนไลน์นะคะสองดาบนะคะ โอ้ The Sun นะคะเพื่อนนี่ The Sun ขึ้นมานะคะ The Sun คือคุณจะได้พบ คนรักที่ดีคนรักคนนี้คนทั้งสองคนเป็นเนื้อคู่กันนะคะ The Sun คือไพ่แห่งการเป็นเนื้อคู่นะคะ เป็นคู่แท้ของกันและกันความรักของคุณจะเป็นความรักที่อยู่ด้วยกันและมีแต่ความสุขความเจริญรุ่งเรืองมีความอุดมสมบูรณ์นะคะนี่สิบถ้วยนะคะ สิบถ้วย The Sun มีความสุขความอุดมสมบูรณ์คุณทั้งสองคนจะมีความสุขมากๆเลยในความรักของคุณกับเขาในครั้งนี้นะคะ สิบดาบนี่ คนคนนี้เขาอาจจะพบเจอความรักมาอย่างหนักหน่วงนะคะเพื่อนนี่สิบดาบคือเจ็บปางตายเลยนะคะเพื่อนนี่สาหัสเลยชุดใหญ่ไฟกระพริบเลยนะคะนี่คนคนนี้นะเนี่ย ความรักของเขาอาจจะต้องจบกันไปเลิกลาอย่าล้างกันไปนะคะเนี่ยเขาคนนี้อาจจะเป็นพ่อม่ายหรือแม่ม่ายก็ได้นะคะ โอ้ The Hanged Man ขึ้นมาถัดๆกันเลยกับสิบดาบนะคะเพื่อนนี่เขาจบกับความรักมาคนคนนี้นะเนี่ยเขาเจอมาหนักเลยเนี่ย เจอมาอย่างหนักหน่วงเลย หลังจากสถานการณ์การเปลี่ยนแปลงในเรื่องของความรักของเขาคนนี้ได้จบสิ้นลงนะคะณตอนนี้เขามีความสุขแล้วนะคะเนี่ย เขาเป็น The Sun แล้วตอนนี้ชีวิตของเขาสบายอกสบายใจเป็น The Sun แล้วและณตอนนี้เขามีความสุขความสบายใจ ลันลาสบายอกสบายใจแล้วณตอนนี้นะคะเนี่ย ความรักของคุณกับเขาในครั้งนี้จะเป็นความรักที่ คุณให้เขาเขาให้คุณเป็นความรักที่เติมเต็มซึ่งกันและกันนะคะคือความรักที่ไม่มีที่สิ้นสุดนะคะนี่หมุนกันไปหมุนกันมาคุณให้กับเขาเขาให้กับคุณนะคะความรักของคุณในสองคนในครั้งนี้จะเป็นความรักที่อยู่ด้วยกันไปยาวๆเลยนะคะเพราะนี้คุณจะรักกันทุกวันทุกวันไม่มีวันจืดจางนะคะถึงแม้ว่าจะมีมรสุมอะไรก็ตามที่เข้ามาในเรื่องความรักของคุณทั้งสองคนความรักของคุณทั้งสองคนก็จะ ไม่มีวันจืดจางนะคะ หกไม้เท้า คนคนนี้เขาเป็นคนที่มีความสำเร็จ ในชีวิตของเขาเรียบร้อยแล้วนะคะ การงานมั่นคงการงานมีความสำเร็จเรียบร้อยแล้วคนคนนี้นะเขามีความสบายอกสบายใจเนี่ยเขามีเงินนะคะนี่มีเงินมีมรดกทรัพย์สินเงินทองคนนี้นะ สามถ้วยนี่เขาเจอมาหมดเลยนะคะเพื่อนนี่ สามถ้วยคือรักเรามีสามคนรักสามเศร้าเราสามคนอะไรประมาณนี้คนของเขาหรือเขาก็ได้นำคนอื่นเข้ามาอยู่ในความสัมพันธ์ทำให้ความรักของเขาครั้งนั้นมันต้องจบไปล้มไปนะคะเนี่ยณตอนนี้เขาสบายแล้วมีความสุข เนี่ยเดินออกจากความรักมาคนคนนี้นะเนี่ยเดินหันหลังให้กับความรักมา โอ้เดี๋ยวเด็กขึ้นมาอีกนะคะเพื่อนเจอมาหนักเลยนะคะคนคนนี้นะ เจอมาอย่างหนักหน่วงเลย หนึ่งไม้เท้าแต่ณตอนนี้เขาเริ่มต้นชีวิตใหม่ของเขาเรียบร้อยแล้วนะคะนี่เขามีความสุขความสบายอกสบายใจเรียบร้อยแล้วเนี่ยความสุขความสบายอกสบายใจล้านลาเนี่ยชีวิตของเขาเป็น The Sun แล้วตอนนี้เขาสบายแล้วนะคะเนี่ยเขาเข้มแข็งและแข็งแกร่ง ในเรื่องของความรักเรียบร้อยแล้วนะคะนี่ The Hanged Man คือการเติบโตและตื่นรู้ในเรื่องของความรักเรียบร้อยแล้วนะตอนนี้นะ ราชินีถือดาบก็ขึ้นมาเลยนะคะตอนนี้ เขาเติบโตและตื่นรู้ในเรื่องของความรักเรียบร้อยแล้วคนคนนี้ณตอนนี้เขามีแนวคิดที่ว่าเออถ้าเขามีความรักเขาจะมีความรักที่เป็น รักเดียวใจเดียวให้กับคู่ของเขาเท่านั้นนะคะคนคนนี้นะเนี่ย เพราะว่าความรักของเขาที่ผ่านมามันทุกข์นะคะตอนนี้สิบดาบหรือ Hanged Man The Death เนี่ยทุกข์นะคะเขาเจอมาเจ็บมากๆเลยที่ผ่านมานะ เขาจึงกลายเป็นคนที่มีแนวคิดที่ว่าถ้ามีความรักอีกทีเขาจะขอมีความรักที่รักเดียวใจเดียวเท่านั้นนะคะนี่ ไม่เอาแล้วความรักของที่มันมามันทุกข์เหลือเกินนะคะ แนวคิดของเขานะเนี่ย เขาเลือกนะคะคนนี้เลือกความรักนี่เขาเลือกเขารอคอยคนที่ ใช่จริงๆของเขาเท่านั้นนะคะคู่ของเขาเท่านั้นถ้าเป็นความรักที่เข้ามาแล้วจะมีแต่ ความไม่สบายอกสบายใจให้กับเขาเขาไม่เอาคนคนนี้นะเนี่ย เพราะว่าเขารู้หมดแล้วเขาตื่นรู้แล้วว่าใครที่เข้ามาในชีวิตของเขาเป็นคนยังไงยังไงเขารู้หมดแล้วถ้าเข้ามาแล้วโอ้คิดดูแล้วว่าเออในอนาคตข้างหน้า ถ้าอยู่กับคนคนนี้นี่มีปัญหาแน่นอนอะไรประมาณนี้เขาก็ไม่เอาคนคนนี้นะเขาถือดาบเอาไว้ตัดฉับเลยนะคะเนี่ย ถือดาบเอาไว้ไม่เอาไม่เอาความรักแบบนี้ไม่เอาขอเอาความรักที่ เนื้อคู่ รักแท้ของเขาเท่านั้นนะคะเนี่ยเดอะซันเนี่ยเขารอเนื้อคู่รอรักแท้ของเขาเท่านั้นนะคะเนี่ย คนคนนี้นะคะเมื่อเขาเข้ามาอยู่ในชีวิตของคุณเขาจะมีคุณเพียงหนึ่งเดียวเท่านั้นนะคะวันนี้ไหมเดี๋ยวเข้าไปทำงานนะเขาก็ถือคุณไว้นะคะเนี่ยถือคุณไว้ไปทำงานนะคะ จิตใจเขาก็มีแต่คุณเพียงคนหนึ่งเดียวเท่านั้นเนี่ยเขาคนนี้เข้ามาเขาจะมาปกป้องคุณด้วยนะคะเพื่อนนี่ เข้ามาเพื่อปกป้องคุณเข้ามาเพื่อปกป้องความรักของเขากับคุณในครั้งนี้ให้อยู่กันอย่างมีความสุขความอารมณ์สมบูรณ์นะคะอยู่กันเป็นครอบครัวพร้อมหน้าพร้อมตาเนี่ยสิบถ้วยนะคะ เดอะมูน เขาคนนี้เมื่อเห็นคุณแล้วเขาจะคิดถึงคุณตลอดเลยนะคะคนนี้นะเมื่อคุณทั้งสองคนได้พบได้เจอกันแล้วคุณจะคิดถึงกันและกันอย่างมากมายนะคะนี่ นอนไม่หลับนะคะกลางคืนนอนไม่หลับ พองีบหลับไปคุณทั้งสองคนก็ฝันถึงแต่กันและกันนะคะนี่ คิดถึงกันและกันคิดถึงหาแต่กันและกันนะคะ เพราะคุณทั้งสองคนเป็นคู่แท้ของกันและกันนะคะราชินีถือถ้วยคนใจดีมีเมตตาคนคนนี้เขาจะเอาความรักที่เป็นกัลยาณมิตรให้กับคุณนะคะคนคนนี้นะ ใจดีมีเมตตา เป็นพ่อบ้านพ่อศรีเรือนเป็นแม่บ้านแม่ศรีเรือนนะคะคนนี้นะเข้าเข้ามาเขาจะมาเป็นคนที่รักครอบครัวดูแลครอบครัวนะคะ ทำกับข้าวเก่งคนคนนี้นะเนี่ยทำอะไรทำอะไรก็เก่งดูแลครอบครัวอยากจะกินอะไรเนี่ยเขาทำได้หมดเลยนะคะเนี่ยแม่บ้านแม่ศรีเรือนพ่อบ้านพ่อศรีเรือนคนคนนี้นะ อัศวินถือถ้วยคนทางไกลนะคะคนคนนี้นะเนี่ย เข้าถือถ้วยข้ามน้ำข้ามทะเลข้ามภูเขาเอาความรักที่ดีมอบให้กับคุณนะคะเนี่ย ความรักของคุณทั้งสองคนครั้งนี้จะเป็นความรักที่เป็นกัลยาณมิตรให้แก่กันและกันนะคะ Judgment ไพ่แห่งการเป็นเนื้อคู่คู่แท้นะคะคุณทั้งสองคนเป็นเนื้อคู่กันคู่แท้นะคะเป็นคู่แท้ในอดีตชาติที่ตามกันมานะคะนี่ คุณทั้งสองคนนะคู่ในอดีตชาติที่ตามกันมาเกิดนะคะคุณทั้งสองคนจะได้พบได้เจอกันและจะได้มาอยู่ร่วมกันเป็นครอบครัวเดียวกันนะคะ หรือชาวลัคนาราศีกุมบางท่านบางคนคุณก็อาจจะเจอ ความรักที่เลิกลาหย่าร้างมาด้วยก็ได้นะคะเพื่อนนี่ เดือดเด็ดนะคะเพราะว่าไพ่มันสลับกันได้ คุณทั้งสองคนอาจจะพบเจอเหมือนกันเลยก็ได้นะคะนี่เลิกลาหย่าร้างมาเหมือนกันเลยก็ได้หรือ เขาฝ่ายเดียวก็ได้หรือคุณด้วยก็ได้นะคะนี่พบเจอนะคะความรักที่มันไปกันไม่ได้ความรักที่ต้องจบกันไปนะคะเลิกลาหย่าร้างกันไปนะคะนี่ ความรักของคุณครั้งนี้จะเป็นความรักที่ คุณทั้งสองคนจะรักกันรักเดียวใจเดียวให้แก่กันและกันเท่านั้นนะคะความรักของคุณทั้งสองคนนะคะ และทีนี้เรามาดูไพ่บทสรุปกันนะคะ อขอดูบทสรุปความรักให้กับ ชาวลัคนาราศี กุมหน่อยค่ะ โอ้ Judgment แล้วก็ Judgment นะคะเพื่อนนี่ คุณทั้งสองคนเป็นเนื้อคู่ในอดีตชาติที่ตามกันมาตั้งแต่ชาติปางที่แล้วนะคะคุณจะได้มาพบมาเจอกันและได้มาอยู่กันเป็นครอบครัวนะคะนี่สิบถ้วยนะคะนี่ความรักของคุณทั้งสองคนครั้งนี้จะเป็นความรักที่มีความสบายอกสบายใจนะคะเพื่อนๆนี่เพราะว่าคุณเป็นคู่แท้ของกันและกันนะคะ The Hermit คนคนนี้เขาอาจจะเป็นคนที่ชอบไหว้พระสวดมนต์ชอบทำบุญชอบสร้างบุญสร้างบารมีก็ได้คนคนนี้นะหรือคนคนนี้ก็อาจจะเป็นคนที่มีโลกส่วนตัวสูงก็ได้หรือ ความรักของคุณครั้งนี้จะเป็นความรักที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ นำพาให้คุณทั้งสองคนได้มาพบมาเจอกันนะคะนี่เพราะว่าไพ่ The Hermit แล้วก็ไพ่ Judgment ขึ้นมาไพ่แห่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ขึ้นมาทั้งสองใบเลยนะคะนี่ สิ่งศักดิ์สิทธิ์นำพาให้คุณทั้งสองคนได้มาพบมาเจอกันนะคะความรักครั้งนี้นะเพราะว่าคุณทั้งสองคนเป็นคู่แท้ของกันและกันนะคะ ราชินีถือไม้เท้าคนคนนี้ก็เป็นคนที่ สวยนะคะถ้าเป็นผู้หญิงก็สวยถ้าเป็นผู้ชายก็หล่อเป็นคนน่ารักนะคะเพื่อนๆเห็นไหมดูตาโตเลยนะคะน่ารักเป็นคนที่ทำงานเก่ง ทำงานเก่งขยันขวนขวายกระตือรือร้นในเรื่องของการทำงานคนคนนี้นะคนคนนี้นะคะ ไม่ว่าเขาจะไปทำงานเขาจะไปที่ไหนที่ไหนเขาก็ถือคุณไว้นะคะเพื่อนๆเห็นไหมถือคุณไว้คุณจะอยู่ในใจเขาตลอดเลยคุณจะมี คุณจะเป็นหนึ่งเดียวในใจของเขาเท่านั้นนะคะ The World นะคะ The World คือไพ่แห่งความสุขความอุดมสมบูรณ์นะคะ คุณทั้งสองคนเมื่อได้พบได้เจอและได้อยู่ร่วมกันในอนาคตข้างหน้าคุณจะสร้างครอบครัวไปด้วยกันอย่างมีความสุขความอุดมสมบูรณ์นะคะนี่ ความรักของคุณทั้งสองคนจะเป็นความรักที่มีความมั่นคงมากๆเลยนะคะเพื่อนๆนี่ มีความมั่นคงมีความหนักแน่นมากๆเลยความรักของคุณทั้งสองคนในครั้งนี้นะ เพราะว่าคุณทั้งสองคนได้ผ่านประสบการณ์ในเรื่องของความรักมาเรียบร้อยแล้วทำให้ความรักของครั้งนั้นของคุณกับเขาทั้งสองคนกลายเป็นคนที่เติบโตในเรื่องของความรักได้เข้มแข็งในเรื่องของความรักมากขึ้นทำให้คุณทั้งสองคน ถ้ามาอยู่ร่วมกันแล้วจะมีกันและกันเพียงหนึ่งเดียวเท่านั้นนะคะ อัศวินถือเหรียญคนคนนี้ก็เป็นคนใจใหญ่ใจถึงพึ่งได้นะคะเมื่อเขาเข้ามาอยู่ในชีวิตของคุณคุณเชื่อใจเขาได้เลยคนคนคนนี้นะเขาสามารถดูแลและปกป้องคุณได้นะคะเขาเป็นคนใจดีนะคนคนนี้เป็นคนที่ละเอียดรอบคอบนะคะทำอะไรก็วางแผนก่อนวางแผนแล้วก็ลงมือทำแล้วก็ทำอะไรล้วนแล้วแต่มีความสำเร็จนะคะ เนี่ยคนคนนี้เขาไม่ได้รักใครง่ายๆนะคะเพื่อนเขาเลือกความรักนะคะเพราะเขาเจอมาอย่างหนักเนี่ยเขาเจอมาอย่างหนักเลยที่ผ่านมาเนี่ย The Death นะ The Death แล้วก็สิบดาบเลยเขาเจอมาหนักทำให้เขากลายเป็นคนที่เลือกความรักนะคะเนี่ย เลือกเลือกเลือกจนมาเจอคุณนะคะมาเจอคุณคุณนี่แหละคือรักแท้ของเขานะคะคนรักที่เป็นผู้หญิงหรือผู้ชายที่ดีที่สุดที่เขาเลือกแล้วนะคะคนคนนี้นะ ราชินีถือเหรียญนี่คนคนนี้เขาอาจจะเป็นคนที่มีฐานะดีคนหนึ่งนะคะราชินีถือเหรียญถือเหรียญใหญ่เลยนะคะนี่ถ้าคนคนนี้เขาไม่ได้มีฐานะดีนะคะในอนาคตวันข้างหน้าถ้าคุณกับเขาได้อยู่ร่วมกันคุณกับเขาจะสร้างครอบครัวไปด้วยกันค่ะสร้าง มรดกทรัพย์สินเงินทองไปด้วยกันนะคะคุณจะ มีเงินนะคะคุณจะรวยนะคะ เจ็ดถ้วย โอ้คนรักสายเปย์หรือเปล่านะคะเพื่อนนี่ คนคนนี้เขาเป็นคนสายเปย์ นี่เพราะว่ามันมีเจ็ดถ้วยขึ้นมานะคะเพื่อนเจ็ดถ้วยนี่ แล้วราชินีถือเหรียญเนี่ยเหรียญใหญ่เลยคนคนนี้เขาเป็นคนสายเปย์นะคะเพื่อนนี่เห็นไหมสายเปย์คุณอยากได้อะไรนะคะเลือกเอาเนี่ยอยากได้อะไรเลือกเอาเขาจะซื้อให้นะคะคนคนนี้เขาเป็นคนสายเปย์เขามีเงินนะคะเพื่อนนี่ เขามีเงินแต่ไพ่อาจจะสลับกันได้นะคะเพื่อนนี่สลับกันได้ด้วยนะคะ โอ้เหรียญขึ้นมานะคะแปดเหรียญนะคะเนี่ยคนคนนี้เขาอาจจะเป็นคนมีเงินนะคะสายเปย์เข้าคนนี้เมื่อเข้ามาอยู่ในชีวิตของคุณนะคะความรักของคุณทั้งสองคนจะเป็นความรักที่คอยดูแลซึ่งกันและกันนะคะคอยเติมเต็มให้แก่กันและกันนะคะไม่ปล่อยให้กันต้อง โดดเดี่ยวเดียวดายนะคะโอ้พูดถึงโดดเดี่ยวเดียวดายเห็นไหม ห้าเหรียญก็ขึ้นมานะคะความรักของเขา ที่ผ่านมาเข้าพบเจอมาหมดเลยนะคะเพราะนี่ความรักที่แห้งแล้งความรักที่มีคู่เหมือนไม่มีอะไรประมาณนี้นะคนคนนี้เขาเจอมานะเนี่ย ทำให้เขากลายเป็นคนที่ เติบโตในเรื่องของความรักและแนวคิดของเขาคิดว่า ถ้าเขามีความรักครั้งต่อไปเขาจะเป็นเขาจะมีความรักที่คอยดูแลซึ่งกันและกันนะคะคอยดูแลคู่ของเขาคอยดูแลซึ่งกันและกันเขาจะไม่ปล่อยให้ความรักของ เขากับคุณต้องแห้งแล้งอ้างว้างโดดเดี่ยวเดียวดาย หรือไม่สนใจกันเหมือนที่เขาพบเจอผ่านมาเด็ดขาดนะคะเขาจะคอยดูแล เอาใจใส่ความรักของคุณกับเขาในครั้งนี้นะคะ เด็กถือเหรียญเนี่ยคนคนนี้เขาอาจจะอายุน้อยกว่าคุณหรือคุณอายุน้อยกว่าเขาก็ได้นะคะคนคนนี้นะ ก็เป็นคนที่ เก็บเงินเก่งคนคนนี้นะนี่ถือเหรียญเอาไว้นะคะเก็บเงินเก็บเล็กผสมน้อยคนคนนี้นะเก็บเงินเก่งเป็นคนที่ หน้าตาดีหน้าตาสวยหน้าตาหล่อคนคนนี้นะ ถ้าคนคนนี้เข้ามาอยู่ในชีวิตของคุณคุณเชื่อใจเขาได้เลยนะคนคนนี้เขาสามารถดูแลคุณได้เนี่ย เขาเป็นคนที่ละเอียดรอบคอบเขา สิบถ้วยนะคะเข้าคนนี้จะเข้ามาอยู่ในชีวิตของคุณจะมาสร้างครอบครัวอยู่กับคุณนะคะคุณทั้งสองคนสร้างครอบครัวไปด้วยกันอยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตาอย่างมีความสุขความอุดมสมบูรณ์นะคะนี่สิบถ้วยคือความสุขความอุดมสมบูรณ์นะคะถ้ามีเสียงรบกวนก็ต้องขออภัยเพื่อนๆด้วยนะคะเนี่ยความสุขความอุดมสมบูรณ์เขาอยากจะมีชีวิตมีครอบครัวที่มีความมั่นคงนะคะ The World คือความมั่นคงเนี่ย เขาอยากจะสร้างครอบครัวไปกับคุณอย่างมีความสุขความอุดมสมบูรณ์นะคะคนคนนี้นะ โอ้ในหกไม้เท้านะคะเขาอยากจะแต่งงานกับคุณนะคะอยากจะแต่งงานกับคุณนะคะ มีผู้หลักผู้ใหญ่มาเป็นสักขีพยานเยอะเลยนะคะเนี่ย เขาอยากจะแต่งงานกับคุณนะคะอยากจะอยู่กับคุณเป็นครอบครัวอย่างมีความสุขความอุดมสมบูรณ์นะคะคนคนนี้นะ โอ้ Devil นะคะคนคนนี้เขาจะมีความรักที่ลุ่มหลงให้กับคุณนะคะคุณทั้งสองคนเมื่อได้มาอยู่ร่วมกันคุณจะมีความรักที่มีความลุ่มหลงซึ่งกันและกันอย่างมากมายนะคะ Devil คือไพ่แห่งการ ความรักที่ลุ่มหลงนะคะเนี่ยเพราะว่ามันมีเพราะว่ามีสิบถ้วยขึ้นมาคือ Devil คนนี้เขาเป็นคนดีนะคะ The Sun แล้วก็สิบถ้วยขึ้นมา Devil คนนี้เป็นคนดีนะคะคนดีที่เขาจะเข้ามาในชีวิตของคุณและเขาจะมีความรักที่มีความลุ่มหลงให้แก่คุณอย่างมากมายคนคนนี้นะ Devil ถ้าขึ้นมาไม่มีสิบถ้วยไม่มี The Sun Devil คนนี้เขาเป็นคนเจ้าชู้นะคะเพื่อนแต่แต่เมื่อเขามีสิบถ้วยแล้วก็มี The Sun ขึ้นมาด้วยคือ Devil คนนี้เขาเป็นคนดีนะคะ คนดีแล้วก็จะเป็นคนที่มีความลุ่มหลง รักคุณและก็มีความลุ่มหลงต่อคุณอย่างมากมายนะคะคนคนนี้ คนรักของชาวลัคนาราศีกุมคนคนนี้ก็อาจจะอยู่ในธาตุดินก็ได้นะคะพฤษภกันมังกรธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกนะคะ ธาตุไฟเมษสิงห์ธนูธาตุไหนก็ได้นะคะเพื่อนๆนี่ ธาตุไหนราศีไหนก็ได้นะคะ อัศวินถือไม้เท้า คนไกลนะคะเพื่อนต่างชาติได้เลยนะคะต่างชาติต่างถิ่นต่างแดนได้เลยคนคนนี้นะเนี่ย ชาวลัคนาราศีกุมบางท่านบางคนถ้าคุณได้พูดคุยและได้ติดต่อสื่อสารกับคนรักของคุณเรียบร้อยแล้วคนรักของคุณกับเขาในครั้งนี้อาจจะอยู่ไกลกันนะคะคุณอาจจะพูดคุยกันถึงเรื่องการ พบเจอกันนะคะคุณอาจจะได้เดินทางไปหาเขาหรือเขาอาจจะได้เดินทางมาหาคุณก็ได้นะคะนี่ คนคนนี้เขาเป็นคนมีเสน่ห์นะคะเป็นคนสวยคนหล่อคนหนึ่งคนคนนี้นะดูดีมากๆเลยนะคะนี่ ความรักของคุณในครั้งนี้จะเป็นความรักที่มีความสุขมากๆเลยนะคะเพื่อนชาวลัคนาราศีกุมนะคะนี่ คุณจะได้อยู่กันเป็นครอบครัวอย่างมีความสุขความอุดมสมบูรณ์ครอบครัวที่มีความมั่นคงความรักครั้งนี้เขาคนนี้จะมีความลุ่มหลงต่อคุณอย่างมากมายนะคะเขาคนนี้อยากจะสร้างครอบครัวไปกับคุณเขาเป็นคนสายเปย์ด้วยนะคะเพื่อนคุณอยากได้อะไรอยากได้อะไรเขาจะซื้อให้คนคนนี้นะเนี่ย เขามีความลุ่มหลงต่อคุณอย่างมากมายคนคนนี้นะแต่ความรักของคุณทั้งสองคนเป็นความรักที่ดีเพราะว่ามีสิบถ้วยแล้วก็สิบถ้วยขึ้นมาเนี่ยเขาอยากจะมาสร้างครอบครัวอยู่กับคุณอยากจะมาสร้างครอบครัวที่มีความมั่นคงกับคุณนะคะเพราะว่าคนคนนี้เขาเจอมาเยอะนะคะเจอความรักที่มัน จบมานะคะทำให้เขากลายเป็นคนที่เติบโตและตื่นรู้อยากจะได้ความรักที่มีรักเดียวใจเดียวแล้วก็อยากจะได้ความรักที่มีความมั่นคงอยู่ด้วยกันไปยาวๆนะคะคนคนนี้นะนี่คุณจะได้พบเจอความรักที่ดีๆแบบนี้นะคะชาวลัคนาราศีกุมภ์บางท่านบางคนคุณก็ได้พบได้เจอเรียบร้อยแล้วและได้อยู่ด้วยกันเป็นครอบครัวเรียบร้อยแล้วก็ได้นะคะนี่เพราะว่ามันมีสิบถ้วยแล้วก็สิบถ้วยขึ้นมานะเนี่ยอาจจะสร้างครอบครัวอยู่ด้วยกันเรียบร้อยแล้วความรักที่ดีๆแบบนี้นะคะนี่สร้างเงินสร้างทองสร้างครอบครัวไปด้วยกันมีบ้านมีที่ดินมีรถมีอะไรกันเรียบร้อยแล้วก็ได้นะคะบางท่านบางคนนะเนี่ย อยู่ด้วยกันเป็นครอบครัวยังมีความสุขความอุดมสมบูรณ์เรียบร้อยแล้วนะคะเนี่ย คุณทั้งสองคนเป็นคู่แท้นะคะเพราะเดอะซันขึ้นมานะคะเนี่ยชาวลัคนาราศีกุมบางท่านบางคนก็กำลังจะพูดคุยกันอยู่นะคะพูดคุยกันทางสื่อสารโลกออนไลน์อยู่นะคะถ้าคุณทั้งสองคนเป็นคู่กันในอนาคตวันข้างหน้าคุณทั้งสองคนจะได้แต่งงานกันนะคะเพื่อนๆเนี่ย จะได้แต่งงานกันเนี่ยหกไม้เท้าการเฉลิมฉลองการแต่งงานอยู่ด้วยกันเป็นครอบครัวอย่างมีความสุขความมั่นคงนะคะ คุณจะอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขนะคะเนี่ยเดอะซันขึ้นมาคุณทั้งสองคนเป็นคู่แท้ของกันและกันนะคะ นี่คือความรักของชาวลัคนาราศีกุมนะคะขอจบคำทำนายแต่เพียงเท่านี้นะคะสวัสดีค่ะ